สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BenjaDavidคู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปน วันนี้เบนกับเอมม่านะคะ เรามากันแค่สองคนแล้วเราก็ทิ้งเดวิดทำงานคนเดียวที่บ้านค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Nerja เรามีกิจกรรมคายักนะคะ ทุกคนพายเรือคายักไปที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ Playa de Maro ค่ะ อยู่ที่เมือง Nerja นะคะ จังหวัด Málaga อยู่แคว้นอันดาลูเซียประเทศสเปนนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเบนจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตามมาเลย
No solo hasta donde el codo me pegue con el chaleco, no. El movimiento completo. Y eso hace que la siguiente pala ya esté lista para hacer el mismo movimiento. Metemos la pala y empujamos. Metemos la pala y empujamos. Metemos y empujamos, ¿de acuerdo? Y eso hará que el kayak avance. Bien, en algunos lugares nos vamos a detener.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกกันแล้วนะคะ เราพายเรือออกมาจากทางชายหาดนะคะ เบนกับเอมม่าเป็นกลุ่มแรก <laughs> หมายถึงว่าเบนกับเอมม่าเป็นเรือลำแรกของกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะรอรอเพื่อนๆทุกคนออกมาแล้วก็รอไกด์เป็นคนนำนะคะ ดูให้จบนะคะ คลิปนี้รับรองว่าสวยแน่นอน ตามมาเลยจุดนี้เป็นจุดชมวิวจุดแรกนะคะ ทุกคนเราพายเรือออกจากฝั่งมาได้นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ นี่เดี๋ยวเบนชี้ให้ดูนี่เราอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นที่เราพายออกมา พายออกมาได้นิดนึงก็มาถึงตรงนี้ เป็นถ้ำนะคะ ทุกคน
Lo que le venía comentando es que esta, este tipo de actividad, no, es que este tipo de actividad
ตอนนี้ไกด์กำลังอธิบายนะคะ จริงๆอ่ะเบนเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับเดวิดเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าเบนพาเอมม่ามา มาดูอีกอย่างก็คือเบนอยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ ก็เลยมาลุยกันอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน
Pero sí que hay algo que sí que os recomiendo hacer y es, cuando está el mar en calma como hoy y tenéis un poco de experiencia.
ถัดมาเป็นจุดที่สองนะคะทุกคน เป็นน้ำตกน้อย <laughs> ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่น้ำตกที่ที่เกิดจากลำธารนะคะ เป็นน้ำที่เหมือนกับน้ำที่มันซึมอยู่ในดินในร่องหินอะไรเงี้ย แล้วมันก็ลงมารวมในทะเลนะคะทุกคน
Tenemos agua brotando a tan solo un metro por encima de la línea de agua que está de la pared brota agua. Y allí hay una cortina de agua, más para allá también.
No oigas, no?
Desde el
You don't hear it, Emma?
tenemos muchísima cantidad de agua subterránea. ¿Sabéis de dónde viene tanta agua? Viene porque viene de Sierra Nevada. O sea, lo que estáis viendo aquí era río y viene desde Sierra Nevada. Es una bajada El agua por debajo de la tierra, pero para nosotros es fundamental, porque protección a las especies marinas
มา ถึงจุดถัดมานะคะ
para hacerse fuertes y grandes antes de salir al litoral.
ไกด์ กำลังอธิบายว่า
Aquí, si hacemos snorkel, nos encontraremos con las mismas especies de pescado que nos encontramos en el resto del litoral.
นี่ เป็น ผนังหินที่เกิดขึ้น จากธรรมชาตินะ คะ โดยที่
Las doncellas, las bogas, las lisas, los lábidos, las castañuelas, pero siempre en su versión alevín.
เมื่อก่อน นี้เนาะมันก็จะเป็น ภูเขาใช่ไหมเนี่ยทุก คนลองจินตนาการ ว่ามันเป็นภูเขามาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้คือเออไม่ใช่สิ เมื่อหลาย
Así que es un lugar muy, muy importante y muy especial porque ofrece esa protección a la vida marina.
ร้อยปีก่อนนะคะ ก็เกิดการ พังทลายลง มาแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเกิดเป็น ผนังแบบนี้นะคะทุกคน
Esto sigue ocurriendo. A cada cierto tiempo se nos cae un trozo del acantilado. Evidentemente no cada fin de semana, pero cada cierto tiempo lo hace. Y si hablamos de tiempo geológico, hablar del dos mil uno es hablar de antes de ayer. Sí. Detrás de esta que tenemos justo aquí delante, ahora la veréis detrás, vais a ver una pedazo de roca gigante. Quiere decir, nos vamos a meter entre las rocas con nuestros kayaks. Eso quiere decir...
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โหมด adventure กันนะคะทุกคน เราจะลอดช่องผ่านหินซอกนี้ไปเลย นี่เบนอยากให้ทุกคนดูข้างล่างนะคะ คือสวยมากแล้วแบบน้ำใสมาก อันนี้ถ้าเบนจะเปรียบเทียบนะคล้ายๆกับที่ไทยเนาะ ถ้าเวลาเราไปดำน้ำที่ภูเก็ตอะไรทำนองเนี้ยคือประมาณนี้เลย มันไม่รู้นะว่ากล้องโทรศัพท์เบนมันมองเห็นหรือเปล่าแต่เออเห็นอยู่นะ เนี่ยโอเคเลย Poquito derecha Emma. Bien, bien, vamos bien. เอมม่าเป็นคนพายนะคะ ให้เป็นเป็นคนจัดการให้ อ่า
Estamos cerca de la playa Caleta de
เอมม่า
y de Barranco.
Frena, Emma.
¿Qué?
<laughs> Porque hay una de atrás.
Bueno, el recorrido que tenemos que hacer son tres kilómetros ida y vuelta, estaríamos ni a un kilómetro y medio. De hecho, la siguiente cala que la vamos a ver ahora, esa marca la mitad. Ese es ese kilómetro y medio de recorrido. En total hacemos seis.
เอ็ม ตอนนี้นะคะทุกคนเราหยุดพักเพื่อเล่นน้ำสิบนาทีนะคะ ตรงเวิ้งนี้ แต่ว่าเบนไม่ลง <laughs> เบนจำได้ว่ารอบที่แล้วอะเวลาลงแล้วมันขึ้นมันมันกลับขึ้นมาบนเรือลำบากมากเลยเบนก็เลยไม่ลง
Cuando jugamos, cuando jugamos con el mar es lo que pasa.
Vale, voy a dar un vuelta, ¿vale? Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
สำหรับ Nerja นะคะเป็นเมืองหนึ่งในจังหวัด Málaga เช่นกันค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากเมือง Málaga ถ้าใช้รถยนต์เดินทางก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะทุกคน อย่างที่เบนเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า Málaga เป็นจังหวัดที่มีภูเขามากที่สุด แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีเมืองติดทะเลมากที่สุดเช่นกันค่ะ เมืองนี้นอกจากที่มีหาดที่สวยงาม แล้วก็มี Cascada de Playa de Maro แล้วนะคะ ก็ยังมีถ้ำด้วยนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำหินปูน ด้านในคือสวยงามมากทุกคน ถ้าใครมาที่นี่นะคะ เบนแนะนำให้จองออนไลน์แล้วก็เข้าชมเลยนะคะ อย่างเบนกับเดวิดนะคะ เข้าไปชมเมื่อปีที่แล้ว เดี๋ยวเบน insert รูปให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
Frena, Emma. Vamos bien, ¿no?
Vamos a acercarnos hasta aquí, a ver si somos, si tenemos suerte y vemos la cascada con agua y la vemos la primera, ¿de acuerdo? De acuerdo, aquí ha sido mucha pendiente siempre hay mucha.
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพีคของทริปนี้กันแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือ La Cascada de Playa de Maro นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราพยายาม <laughs> เจ้าค่ะโอเค เรือชน คือแบบบางคนก็เขาก็เหมือนกับเขาไม่รู้วิธีการพายเรือยังไงก็ไม่รู้นะเบนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน What is it มาเดี๋ยวเบนจะพายเข้าไปใกล้ๆนะคะทุกคน เราน่าจะต้องใช้กล้องที่ไกด์เอามาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราต้องพายเรือผ่านเข้าไปตรงน้ำตกตรงนั้นนะคะ
Tenemos la suerte de tener aquí cascadas de río, las que queráis, y miles, pero cascadas de agua en general tan especial como esta. Ahora vamos a hacer algo loco y refrescante. Vamos a pasar por debajo del agua. ¿De acuerdo? Lo haremos de uno en uno y yo haré un vídeo por debajo del agua. Tendremos que ir acercándonos. ¡Adelante! Pase por el centro de la roca y la persona detrás va empujando, ¿de acuerdo? Yo voy a hacer un vídeo. Iros acercando, por favor.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับทริปวันนี้ของเราสองคนเบนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เพราะว่าระยะทางที่เราพายเรือไปและกลับก็ประมาณ หก กิโลเมตรเลยนะคะ <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยเป็นปวดปวดไหล่มากเลย เอมม่าก็บอกว่าเอมม่าปวดตัวแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ยังเหลืออีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ อีกนิดนึงเราก็จะถึงฝั่งกันแล้ว เบนก็จะขอจบคลิปลงตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ยังไงแล้วอย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยละกันนะคะ เพราะว่าความสนุกยังไม่จบลงแค่นี้ ก็เดี๋ยวซัมเมอร์นี้เบนจะมีกิจกรรมอื่นๆมากมายให้ติดตามรับชมกันนะคะ มาติดตามดูว่าเอ่อชีวิต คนไทยในสเปนแล้วก็ วัฒนธรรมประเพณีสถานที่ท่องเที่ยวอาหารอะไรก็ตามนะคะ ถ้าใครสนใจอะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมติดตามเราได้ที่หน้าแฟนเพจแล้วก็หน้าเอ่อแล้วก็ช่อง YouTube ของเราสองคนนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน บ๊ายบาย